สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะมานำเสนอบอนอีกต้นหนึ่งเนาะที่สวยงามอะ เลี้ยงนอกตู้ได้สวยงาม สดใสจริงๆจ้ะ สวยสมชื่อจ้ะ มหาราชินีจ้ะถ้าเขาอยู่กลางแจ้งสีเขาจะแจ่มกว่านี้นะอันนี้ยายพินมาไว้ในร่มเนาะ ไม่ต้องเลี้ยงตู้จ้ะเป็นบอนนอกตู้ได้แข็งแรงก้านใหญ่สมบูรณ์ สวยงามมากจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า เห็นไหม อันนี้ แล้วยายพินจะมาบอกว่า มิตรภาพที่สวยงามเนาะ วันนั้นเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมามีเด็กหนุ่มคนนึงเนาะเขามาหาซื้อบอนสีบ้านยายพิน และนี้เขาก็เห็นว่าวิธีการผสมเม็ดผสมเกสร และการเพาะการอะไรน้องทำปลากัดเนาะน้องเลี้ยงปลาอยู่ อันนี้ยายพินก็เลย ขายบอนที่เพาะแล้วให้กระป๋องหนึ่งขึ้นแล้วเต็มกระป๋องนั่นแหละ150 บาท หลานชายคนนั้นบอกว่าไงรู้ป่ะยายเดี๋ยวผมจะเอาลูกปลากัดมาให้ยายเลี้ยง ลูกปลาน่าจะเป็นลูกปลากัดแหละเอามาให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ก็บอกเดี๋ยวจะมาให้ยายเพาะพันธุ์แล้วจะมาสอนวิธีเลี้ยงวิธีผสมสีผสมพันธุ์น่ะ ดูสีเนี่ย เมื่อวานนี้น้องเขามาให้ยายพินลืมเลยนะเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเราซื้อปลามาจากตลาดแล้วเรายังไม่มีโหลใส่ไม่มีอะไรใส่เนี่ยให้เราเอาลอยน้ำไว้อย่างเงี้ยให้อยู่ในร่มนะ เนี่ย ถ้าเรายังมีอุปกรณ์ไม่พร้อมยังมีน้ำสะอาดไม่พร้อมมีอะไรไม่พร้อมที่จะเลี้ยงปลาให้เราเอาลอยไว้อย่างนี้เลยจ้ะ แล้วดูสีเนี่ย นับสีไม่ถ้วนเลย เขาเรียกว่าการให้ไม่สิ้นสุดเป็นมิตรภาพดีๆนะ สวยงามมากเลย3 ตัว น้องบอกว่าถ้ายายพินพร้อมให้ไปเอาลูกปลามาเลี้ยงได้จ้ะ ถ้าคิดว่าจะเลี้ยงอ่ะจะทำแบบเลี้ยงปลาแต่ว่ายายพินคงทำไม่ได้หรอกความละเอียดไม่พอการขนส่งการอะไรอ่ะ ถ้าเลี้ยงไว้ดูเล่นน่าจะได้เนี่ยเห็นไหมยายพินลืมเมื่อคืนนี้ทั้งคืนเลยยังแข็งแรงอยู่เลยถ้าเจ้าของรู้คงจะเสียใจอ่ะ แต่ก็ขอโทษนะลืมจริงๆเพราะงานเยอะมาก น่ารักมาก เมื่อก่อนว่าปลากัดสวยแล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหเขาผสมสีกันอย่างกับไอ้นี่ ปลาพลาสติกอะ สวยมาก แต่การเลี้ยงปลากับเลี้ยงต้นไม้ไม่เหมือนกันนะการเลี้ยงปลาต้องใช้ใจมากกว่าจ้ะ ต้องใช้ใจมากกว่าต้นไม้ต้นไม้เนี่ยถ้าเราลืมรดน้ำน้องก็แค่เหี่ยวเหี่ยวแล้วเรามารดน้ำใหม่เดี๋ยวน้องก็ฟื้นแต่ถ้าปลานี่ไม่ได้เลยจ้ะ ยิ่งขี้ลืมขี้หลงขี้ลืมอย่างยายพินนะ เนี่ยแค่ในอ่างบัวแค่นี้ยัง <laughs> ตอนแรกมีทุกสีเลยนะ สีโน้นสีนี้สีนั้นหลายสีเลยแต่พออยู่ไปนานๆน่ะมันก็กลายเป็นสีดำหมดเลยปลาหางนกยุงปลาอะไรอะที่ยายพินซื้อมาจากตลาดนัดอะ ที่ตักใช้ไม้เขาซื้อมีกระดาษอะ ไม้ตักอะที่ตักอันละ5 บาทอะนึกออกไหม ไม้ละ5 บาทแล้วก็ตักเอาได้กี่ตัวยายพินก็ตักมานะ แต่พอเลี้ยงไปนานๆปุ๊บมันจะเป็นสีนี้หมดเลย ด้วยที่ว่าเราเลี้ยงไม่เป็นหรืออะไรก็ไม่รู้ <laughs> ให้อาหารเยอะไปน้อยไปงี้ไง ใส่จะไม่ถูกโฉลกกันเท่าไหร่นี่เขาเอามากวากให้ลูกชายยายพินเลี้ยงนะ เพราะตัวยายพินคงจะมีความสามารถไม่พอโอ้โหบอน สวยงามมากเลย เนี่ย การเลี้ยงต้นไม้เนี่ยถ้ามันถึงจะเสียแต่มันก็ยังอยู่ได้ มา อันนี้พามาดู ไอ้ ประกายดาวที่แยกวันนั้นน่ะรอดสวยงาม และอันนี้ก่อเกล็ดผ่าไว้ได้เป็น10 ชิ้น20 ชิ้นเลยหัวใหญ่มาก จะบอกให้ฟังได้ป้ายอยู่ต้นเดียว ผ่ากอเกล็ดวันนั้นน่ะ เก่งมากเลยขนาดผ่าชิ้นใหญ่ๆนะ ขึ้นมามีแต่เขียวเขียวเขียวแตก3 ใบ 4 ใบก็ยังเขียวอยู่ นี่ก็เกาะเกร็ดนะ เกาะเกร็ด แต่ว่าเขาไม่ป้ายผ่าพร้อมกันแหละต้นที่ไม่ป้ายนะ เกาะเกร็ดที่ไม่ป้ายเนี่ยมันจะไอ้นี่จ้ะเห็นไหม มันจะโตไวมากเลยผ่าพร้อมกันแต่ไอ้ต้นที่ป้ายไม่ยอมโต ก็ผ่าไอ้นี้อะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้เนี่ย อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นลูกรักที่เอามาใส่ไว้อะผ่าไว้ขึ้นมั่งรอดมั่ง อันนู้นยอดมงกุฎป้ายต้นหนึ่ง ผ่าเยอะ แต่รอดน้อย รอดแต่มันไม่ป้ายอ่ะ และไอ้นี้บอนป้ายที่ใส่ไว้น่ะ ตายหมด <laughs> อยากจะพูด ทำงานต่อ ตอนนี้ก็เลยหันมา ไอ้นี่ละทำลูกไม้มั่งอะไรมั่งเก็บไม้เก็บอะไรในสวนเนาะ อันนี้แยกหน่อนั่งแยกหน่อบอน ช่วงนี้ยายพินไม่ค่อยได้ผ่านะ หน้าฝนนะ ผ่าแล้วยายพินเน่าหมด ไม่รู้เป็นไรผ่าบอนหน้าฝนชุกเธอยายพินทำเน่าหมดเน่าเยอะกว่ารอดอ่ะ ก็เลยพอดีเอามาไอ้นี่แล้วแยกหน่อเอาแยกหน่อก็พอได้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าแยกหน่อน้องจะโตไวนะ จริง ไม่ใช่ว่าตัดเอาแค่ข้อนะยายพินจะตัดเอามีหัวติดอะไรติดด้วยไง มันมีหลายวิธีนะวิธีการขยายดอกบอนไอ้ต้นบอนนะอีนี้น่าจะใกล้มีดอก ดูสิเนี่ยบอนกาบ เดี๋ยวแยกหน่อน้องออกก่อน ยายพินก็แยกทุกวันแหละมากบ้างน้อยบ้างก็ขอให้ได้จ้ะต้นสองต้น เห็นไหม มันเป็นฟาร์มแบบ ยังไงล่ะมันก็พออยู่ได้อะจ้ะถามจากยายพินนะ นี่ว่าจะมาแยกพันดาว โอ้โห ยายพินก็อวดทุกวันแหละต้นไม้อะไม่รู้จะอวดอะไรเนาะไม่มีอะไรจะอวด อย่างที่ยายพินบอกแหละลูกไม้อะตอนเล็กๆมันไม่สวยนะดูเด้อ พอโตมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยหน่อยว่าจะแยกต้นไหนอีกล่ะ แยกต้นนี้ แยกทุกวันน่ะ ถึงขายไม่ได้ทุกวันแต่ก็แยกทุกวัน สวยพอกับม่านนางพิมพ์เดี๋ยวแยกหัวน้องหน่อยวันนี้แยกหน่อหน่อย ช่วงหน้าหนาวเนี่ยบอนมันจะกัดสีสวยนะเพื่อนๆพ่อจ๋าแม่จ๋า ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้เลยเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปเที่ยวอ่างทองแล้ววันนี้ เขามีงานประกวดบอนสีที่อ่างทองกัน แต่ว่าเช้ายายพินต้องตื่นมาทำงานแต่เช้าก่อนไง อันนี้อะไรเนี่ย ออกดอกกันเป็นแถวเลยตอนนี้ถ้าใครสนใจบอนดอกทักมานะ เพราะบอนกำลังออกดอกเยอะ ผสมมั่งไม่ผสมมั่งก็ล้อและล้อและไปวันๆหนึ่งนี่แหละทำงานไปคนเดียว ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก ไรนี้ได้ดอกรักโอ้โห หายไปนานเลย3 เดือนซะมั้งซื้อมา400ตั้งแต่งาน เกษตรแฟร์ที่ลพบุรีอ่ะปีนึงแล้วออกมา3 ใบมั้งแล้วก็หายไปเลยนึกว่าทิ้งไปละ พอดีมาอ้าว เธอยังอยู่เหรอนี่ได้ดอกรัก ช้างขาว ช้างขาว4 มิลนะเนี่ย ไป ทำงานดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเดี๋ยวพาแฟนคลับไปเที่ยวนะวันนี้ พาเขาไปดูประกวดต้นไม้กันเนาะไป สวัสดีก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า